สวัสดีครับทุกคน
อ่ะ พร้อมเนาะอ่ะ อ่ะเจฟจ๋าวันนี้มาในฐานะอะไรคะสำหรับ Maybelline
เป็น Special Guest Star ครับผมเป็นวันนี้มาในฐานะ
ตัวเองมองกล้องกลางจ้าม องกล้องลูก
Special Guest Star ของ Maybelline Fit Me Fresh Tint ครับผม
อืม เป็นยังไงบ้างวันนี้มีโอกาสได้แบบว่า แชร์ประสบการณ์การใช้แบบรองพื้นดีๆแบบนี้
จริงๆก็จริงๆเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ตัวเองนะ เพราะว่ามันจบโดยตัวเดียวเลยคือแบบว่ามันมีกันแดด มันมีสกินแคร์แล้วมันก็แบบทาง่ายๆอย่างเงี้ยเหมาะกับผมที่แบบว่าแบบบางทีแบบไม่คิดอะไรแล้วก็ทาเลยอะไรเงี้ยเออแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับไลฟ์ไลฟ์สไตล์เราด้วยแล้วก็เป็น
อืม
product ที่เราแบบสนใจได้ดีมาก
เออ คือง่ายกับการใช้ชีวิตของเราเนาะ
อย่าง
อ่ะ yes sir
<laughs>
อย่างวันนี้แฟนๆเองก็มาอบอุ่นเหมือนเดิม
ครับผมเยอะโอ้โหแบบขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยไงแล้วก็เขาเลือกจะใช้เวลาวันหยุดกับเรา มันก็มีความหมายมากจริง
เออ เออ มีโอกาสได้โชว์เพลงให้แฟนๆได้ดูกันด้วยเมื่อกี้นี้เป็นไงบ้างคะวันนี้
ๆครับผมรอไมค์ก่อนนะครับ <laughs> รอติดไมค์
เป็นแบบรูปแบบใหม่ไหม
อ่าจริง ๆก็เป็น way ที่ไม่เคยคือจริงๆเราเคยเล่นละครเวทีแล้ว เคยเล่นเรื่องมู่หลาน แต่ว่าทุกคนอย่ากลับไปดูรูปนะ <laughs> แต่ว่า คือเมื่อก่อนก็คือเป็นแบบ musical ที่แบบน้อยมากอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือมีความแบบ high school musical ขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออสนุกดีเหมือนหนังที่เราเคยดูอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าครั้งนี้ก็มีโชว์ของเพลงตัวเองด้วยเพลง
อืม
Fade เวอร์ชันอังกฤษที่แบบไม่ค่อยได้ร้องที่ไหนครับผมแล้วก็เป็นเพลงอ่าแค่เธออ่า
อืม
Why Don't You Stay ภาษาภาษาอังกฤษด้วยครับผม
อืม เออ เห็นบอกว่าจริงๆเพิ่งหายป่วย ใช่ไหม
อ่าหายป่วยมาสักพักแล้วเป็นทอนซิลอักเสบชอบเป็นทอนซิลอักเสบ
เออ เออเออเออจริงๆมันกระทบกับงานไหมกับการที่เราเป็นโรคนี้อยู่
จริงๆก็ไม่ค่อยเพราะว่าจริงๆทอนซิลอักเสบมันจะแบบเจ็บคอกลืนน้ำลายเจ็บคอแต่ว่ามันจะไม่ได้โดนกล่องเสียงมาก
อืม จริงมันหนักมากไหมคะ เพราะว่าบอกว่าเป็นเป็นบ่อยเนาะ
ก็จริงๆสองสามวันจะหาย แต่ว่าจริงๆร้องเพลงได้ไหมร้องได้
อืม
แต่ว่าจะเจ็บคอหน่อย
อืมจริงอืม
อย่างคุณหมอเขาแนะนำให้ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ่าจริง ๆ ก็คือแนะนำให้กลั้วคอ
เออ
หลังจากที่ทานอาหารแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้พวกไอ้พวกเศษอาหารเนี่ยแหละทำให้เราอักเสบ
อย่างเรื่องลดใช้ชงใช้เสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช้เสียงในปกติมันจะอยู่ที่เทคนิคการร้องเพลงอยู่แล้วแหละว่าเราร้องแบบไหนมันถึงไม่เจ็บคอไม่ว่าเราร้องสูงแต่ว่าเรายัง save เสียงตัวเองได้อะไรเงี้ยมันอยู่ที่
อย่างเราเป็นบ่อยๆนี้กลัวเป็นแบบเรื้อรังแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มันเป็นมันเป็นโรคที่แบบปีหนึ่งเป็นสองครั้งอะไรเงี้ยโรคแบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ใช่โรคประจำตัวแต่เป็นโรคที่แบบเวียนมาแล้วมาเจอกันบ่อย
เออ เออ จริงๆมันเคยแบบมีรอบไหนที่เป็นเรารู้สึกแบบเฮ้ยกระทบแบบทำงานไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้ไหม
ๆมีตอนตัดสิบปีได้แล้ว ตอนนั้นไปร้องไลฟ์อะไรเงี้ยครับอะไรครับ
อืม อ่าจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรโอเคครับครับสิบปีที่แล้วไปร้องไลฟ์นะแล้วก็มันเป็นหนองในข้างในคออะไรเงี้ยก็เลยต้องฉีดยาเข้าไป
หรอ เออ แต่มันไม่ถึงขั้นต้องแบบดูแลแบบขนาดแบบผ่าตัดหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่ก็ไม่บางมีบางคนเขาผ่าออกไปเลยอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันจะกระทบเรื่องแบบการดักเชื้อโรคอะไรเงี้ยทอนซิล
อ่า อืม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 ฉันก็ดูแลตัวเอง
ขอบคุณครับ
<chuckles> เออเออเอออ่ะเห็นล่าสุดบอกว่าจะมี collab กับศิลปินเยอะแยะมากมายระดับโลกยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ที่จะทำกับชอนครับผมเป็นอ่าศิลปินเกาหลีครับผมก็ไงก็ฝากรอดูด้วยแล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่
อืม
collab กับทั้งศิลปินไทยเองแล้วก็ต่างชาติด้วยยังไงก็ฝากติดตาม
อืมอันนี้
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็พร้อมผมพร้อมเสมอครับผม
<chuckles> เราเก่งอยู่แล้วเนาะ
<laughs> เฮ้ย
เออ
พูดความจริง
<laughs> เออเออเอาเป็นไงบ้างพอพอพอมันเหมือนมันมีแบบโปรเจกต์ออกมาแฟนๆก็แบบรอสนับสนุนแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ก็วงวงนี้เล่นดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยโคราชโคราช
<laughs> อ่าก็คือจริงๆเวลาที่เราแบบทำงานอะไรไปแล้วเห็น feedback คนที่แบบเขาชอบเพลงเราเนี่ยมันก็ดีใจแต่ว่าสิ่งที่ดีใจมากกว่าคือการที่เราเหมือนแบบไปช่วยทำให้ชีวิตเขามันแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ในแต่ละวันอย่างเช่นแบบเออ you save my life แบบเราอ่านจดหมายแฟนๆเยอะแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดแล้ว
อืมก็ไม่เปิดผ่านเนาะถ้าสมมติแฟนๆแบบส่งกำลังใจส่งอะไรมาให้
โอ้ชอบมากแบบอ่านจดหมายแฟนๆเยอะมาก
อืมอืมอ่ะฝากขอบคุณแฟนๆไหมคะเพราะว่าเดินทางไปหลายประเทศที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
ครับผม ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆจริงที่แบบว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยก็คอยอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็อยากให้ enjoy กับอะไรการเดินทางอะไรพวกนี้ไปด้วยกันครับผมเพราะว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่เจฟอยากทำอีกเยอะมากก็สนุกไปด้วยกัน
อ่ะคุณเจฟสุดท้ายฝาก Maybelline สักนิดนึงค่ะไปสั่งซื้อตามกันได้ที่ไหนยังไง FreshTint ตัวนี้
Fit Me Fresh Tint นะฮะสาสามารถดูได้ในที่ออนไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็มันจะมีห้า ห้าเบอร์นะผมจำไม่ผิดนะฮะก็เหมาะสำหรับทุกเฉดผิวแล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะมีวันที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทาตัวเดียวจบอะไรเงี้ยก็แนะนำ
เออ
Fit Me Fresh Tint ครับผมของไม่เป็นไร
โอเค
โอเคค
ครับ
เก่งมากจ้
่ะ
ขอบคุณครับ
า
อ่าถ่ายรูปไหมคะพี่พี่